ฮายกลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยกับอย่ามาแอ๊บนั่นเองนะคะ
ฮ
ดีใจนะคือตัวพ่อเขา comeback แล้วนะคะคือนะคะพวก
โจ หลังจากก่อนนะคะเพิ่งลงเพลงไปสองเดือนอะไรก็มามาเต้นสามไฟ
อืม ถูก เออนายเราจะไม่เออซึ่งตอนนั้นก็คือ
วันพัสนายเออ เจโฮ
j-hope เย้แล้วเขาได้ปล่อยเพลงมาแล้วชื่อว่า Killing It Girl yeah นะคะซึ่ง
Killing It Girl ซึ่งที่นี่ก็มาถ่ายที่ไทย
ถูกนะคะพ่อใหญ่นะสดนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงไปแล้วนะคะเออชอบนะข้าวเหนียวมะม่วงมากนะคะเบื้องหลังออกมาแล้วเขารักคนไทยแบบ
เออ เออ เขาเรียกคนไทยจริงเขาใช้ทุกอย่างที่เป็นแบบของไทยหมดเลยอ่ะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง
ถูก
อืมคิดถึงมากซาวนี้
โอ้โห
โอ้ย
คือรู้อะว่าเป็นที่ไทยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย พี่รอนปะ เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
อุ้ย มุมกล้อง
ไอ้บ้า
เฮ้ย
เออเออเออ ตรวจสอบใบขับขี่นะฮะ ทุกการขับขี่
เลิศอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้ถูก เฮ้เฮ้โห
ดูดิโคตรจะซอฟต์พาวเวอร์ผัดไทยข้าวผัดปู
จริง ถูก เออเออเออ
โอ้โหตัวอักษรไทยชัดมากเขาให้ซีนไทยแบบ
ถูก ถูก
อุ้ยมีแมว
ใช่ เฮ้เออ ถูกโอ้โห
โอ้โหโอ้โห มีทีมแดนเซอร์ไทยด้วยปะ อาจจะยัง
ยังยังมองไม่เห็น
เออยังมองไม่เห็น มาแท็กซ
ถู
ี่
ก
อ้า
เอ้ยเออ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 
วจริงตัวแม่นี่ไง
ถูกถูกเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
แอะ แอะแอะ
เออเออเออ เออเอา จะได้ให้หนูกินได้เอา
อุ้ยเจนี่สวยนะ
ถูก
คล้ายเรียนหน้าคล้ายเมแกน
ถูกเฮ้เฮ้
เฮ้ย
เอา เอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยว้าย
ว้าย ป๊าป๊า
อ๋อ อย่าทำอย่างนี้
อุ้ยป๊าป๊า
จริง เออเออเออ ถูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย เออ
คือส่วนไหนของรังสิตวะเนี่ย
คือ นั่นสิ
เออ
เฮ้เฮ้ เออว้าย
อุ้ยเราแต่อยากเป็นคนนั้น
เออ
<laughs>
เออ ไป
ปึ้งเออเออ
โซโซโซเออเออเออ
เออ เออ
โกเฮ้ยชอบพันนี้
เออเอออืม
เออเออ เออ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 
ป๊าป๊า
เอา
เอา
คือน้องแมวนี่ได้ซีนตลอดนะ
จริง
ดาวเด่นที่สุดคือน้องแมว
น้องแมว
เฮ้ย
โอ้
นะฮะ
รอดอ่ะป๊าป๊า
จริง คือตอนนี้ก็ยังติดในหัวอยู่ว่าส่วนไหนของรังสิต
โอ้
วะ
เห็นเขาบอกว่ารังสิตนะไม่รู้เหมือนกันเออเพราะว่าเราก็เคยอยู่รังสิตไงแต่
หรอ เออ ไอเป็นแถวมอรังสิตหรือเปล่าอะไรพวกนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้แอบเออไม่ไม่คุ้นเหมือนกันถ้าใครรู้นะคะบอกบอกกันเข้ามาได้แต่คือนะคะซีนไทยเนี่ยให้ซีนไทยแบบว่าปึ้ง
เออ ถูกนะคือ ต้องพูดตรงนะว่าอาร์มี่ไทยอย่างเงี้ยทัดหูเนี่ย
เอออยู่เนี่ย
เออดูไปก็โอ๊ย ข้าวผัดปู <laughs> เอออะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ ผัดไทย เข้าใจปะ
แล้วก็นะฉันชอบสุดครับตอนตอนลงแท็กซี่
ถูก
เอ้ยคือพ่อมีขอว่าก็โชว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาอ่ะเขาต้องเข้าใจนะว่าเขาโตขึ้นเยอะมากแล้วอะไรอย่างงี้นะเพลง
ถูก โอ้ เออ
beat ฉันชอบ beat ตอนท้ายมาก
ใช่ไหมเป็น popping popping เออ
ฉันชอบเวอร์ ยายายาอะไรแบบนั้นนะฮะ
ต้องพูดว่าชอบ
จริง
ชอบหมดที่เป็นเขา
ถูกแล้วก็ตัวเอกในเรื่องนี้นะฮะคือน้องแมวสีดำตัวนั้นนะคะพี่ให้เลยนะเด่นสุด
เออ ซีนสุดๆถูก
เด่นสุดนะ พี่พี่โฮปยืนคู่ผู้หญิงยังไม่เด่นเท่าแมวตัวนั้นอ่ะออกออกออกทุกซีนอ่ะ
ไม่อิจฉาใครอิจฉาแมว
เออ จริงนะฮะแล้วก็นะฮะแม่สาวกอเลลาเออแรปเปอร์ของเรานะฮะบอกเลยว่าเลิศนะ
เออ เลิศ
เออน่าติดตามผลงานต่อนะคะแม่สาวคนนี้นะฮะ
จริงจริง จริง
อ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ด้วยนะ ก็เป็นความชอบของใครแต่ละคนนะคะพี่นะสำหรับนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์
เออ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจแล้วนะคะไว้ครั้งหน้าพวกเราจะมา react เพลงอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับนี้พวกเราไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย